เขียวนะครับ มาจากไหนเนี่ย
มาจากลาดลีค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอราชบุรี
ใช่
มาเคยคุยกับพี่ป่ะ
ใช่เมื่อเช้านี้
คุยกันตอนเช้าแล้วมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่บอกว่าเฮ้ยเราทำอะไร
เลี้ยงกุ้งค่ะ
เลี้ยงกุ้งใช่ไหมพี่คุยอยู่ต้องนานบอกว่าเออลองมาดูใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
โอ้เป็นไง อาชีพอิสระดีใจมากใช่ไหม
ดีใจมาก
มากี่ชั่วโมงเนี่ย
มา3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะยินดีด้วยครับ พี่อ่ะขึ้นบัตรประชาชนเลยแกะเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
สองคำให้สองวงเงินรวมกันนะโอเค ตอนแรกก็ อาชีพเลี้ยงกุ้งแถมยังพี่จำได้ว่าเงินไม่เข้าทุกเดือนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเงิน3 เดือนขึ้นกุ้งทีโอ้ <laughs> เอาน่าจัดไปให้สองวงเงินจะได้
ค่ะ
สบายๆเออผ่อนเดือนละพันนะ เออย้ายข้อมูลไหมของเก่า
ย้าย
ย้ายเลยเนาะมาเดี๋ยวพี่ย้ายให้
ย้าย
อันนั้น6S Plus เนาะ เอออัปเดตไม่ได้แล้ว
มาก
นานมากโอเค เดี๋ยวเอา ID เดิมจำได้เนาะ
ไอดีเดียว
มายังไงเอาผมมา
ปิกอัพเลยค่ะ
คุยตั้งแต่เช้ามาเลย
ใช่มาเลย
<laughs> สุดยอด
จัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์